สบายดีพี่น้องมาหาผีสบายดีสุขุสุขคน <laughs> เฮ้ยที่จริงมันตกอยู่บ้านฉันเลยไหน
แม่นบ่
เออ นางมาหาอมรากากีมาฮอดปุ๊บแล้วก็ฝนตกปั๊บเลยพี่น้องฝนขึ้นนำนางมาหักอยู่บ้านไม่ได้ตกแห้งตกลิ้นซื่อๆนี่จ้าเด็กๆ
สบายดีป้าลุงป้าลุง
ลูกหลานของนางเจ้าค่ะพี่น้องสวัสดีเจ้าค่ะกินข้าวน้ำกันเจ้าแซ่บ
กินข้าวเป็นตะลุยแท้เฉพาะจังรวยกินข้าวก็ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
กินตำบักฮอง ยอมกิน ฝนตกกำลังแห้งเลยโอ้ยตายตายตาย
อ๋อ อยากให้ก้ายาวดิเนาะ
ฮะ
ก้าตัวยาวเลย
ลูกก้าบริลง ลูกก้าเพิ่มอีกตาหนึ่งพี่น้อง
อ่ะ อะไรตัวตกก่อนพอดำนะบ่
นี่เอาหน้าเลย
บ่ได้บ่ได้เสร็จปุ๋ยบ่
ฝนตก
ตายตาย ตั้งมากับฝนอีหลีปอ
มากับพอดีนะมาฮอด
ดีแต่มาฮอดเนาะ มาฮอดปุ๊บก็ตกปั๊บเลยพี่น้องเบิ่งแม่ ปอ นางมากับฝนไปดอก ดีแต่ว่ารอดมาฮอดแล้วฝนตกขัดสัตว์ตกอยู่กลางทางในนางมุนอุ้ยปุ้ยแท้ๆแห้งปานนี้พี่น้อง อ่า
เออ
โพดโพฝนพี่น้องเอ้ยมาฮอดใกล้แต่ว่า มาฮอดบ้านก่อน ปลาปล่อยปลากลายไปตาออกแล้วน้ำล้นปลานั่นพี่น้อง น้ำล้นผายพี่น้องเอ้ยปลามันปล่อยไปเท่าได้ถุงแล้วจะได้กินว่ามันออกเบิดแล้วบ่ น้ำหลายโพดแล้ว ตาจะได้อยู่ดับหน้าบดบ่นี่เฮ้อกล้ายาวแล้วบ่อื่นดับหน้ารถเด้อสิดำซอย กำลังเตรียมของสิไปปลูกอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งกันในข้าวโพดมันนะ
มาอย่างแล้วก็สิไปใส่จังใดก็ว่าไป
โอ้ยโพดโพดวันในข้าวโพดพี่น้อง ผู้ใดพามันอบโพดโพเงินหลาย ที่จริงข้าวโพดปลูกแป๊บเดียวมันก็ออกบ่จำเป็นต้องอบดอก นอกจากพวกไม้มักพริกพวกพายพวกหยังนะ ระวังหน่อมันพี่น้อง อบบ่อบจนหน่อออกพุ่นน่ะ โพดว่านาง ปลูกปลูกเบิดนี่ก็ซ้ำสิกินแล้วคันมันออกไป อย่าให้หน่อมันหัก เตรียมอุปกรณ์ถ่ายคลิป <laughs> หัวหน้าบ่มา
หัวหน้ามาสงสัยลกลาก
เดี๋ยวนี้นะก็เป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งไอ
จะเช็ดหยังแน่
้ มือกล้อง <laughs>
อืมหายใจ
โพดโพ
ตื่นมาก็ไปรับเป็นคือค่ำมาก็ไปรับไปนอนคาแต่วุ่นวาย
ลงเองแล้วว่าให้เพิ่นลง
ฉันบ่ได้ถ่ายหยังฉันบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์เพราะว่าฉันบ่ค่อยว่าง
บ่เฮ้ยเพิ่นเอาส่งให้เพิ่นเอาลงหรือเอาลงเอง
ให้เพิ่นเอาลง
อ๋อ
ก็ถ่ายไปฉันเฮ็ดบ่เป็นดอก
นางเป็นมือกล้องพี่น้องเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งเบื้องหลังเลยนางสุดแรกๆก็เป็นแต่เจสีกับเจพอลล่าเดี๋ยวนี้อัมมาลาก็เริ่มเป็นมือกล้องเป็นทั้งนักแสดงและมือกล้องแล้วพี่น้อง
บ่มีโยนงานให้แล้วพี่น้องต้องรับช่วง
บ่เพิ่นมาบ่ได้เด้เนาะยากเวียกทางพุ่นมี
ยามเขาบ่มา แม่น อืม
บ่แม่นเขาเจ้าดำนาล่ะบ่
สงสัยอยู่
เจ้าหวานกล้าดนหลายๆ
แม่นก็สิไปปลงศพกันมื้อแลงนี่พี่น้องไปบ้านเจสีพุ่นละจ้า
เพราะว่า ปลงศพเนี่ยถ่านก็สิประมาณ
แม่น ครบรอบอันโอ้บ่แม่นครบรอบไดเพิ่นตายอันเพิ่น
เพิ่นเสียดนแล้วบ่
เพิ่นเสียอันอายุแปดสิบเอ็ดปีเจ้าค่ะแปดหนึ่งค่ะ
ฮักกะเสียบ่เฮ้ยหรือว่าเสียดนแล้ว
โดนเติบแล้ว
อ๋อแต่หาฮักกะสิปลงมื้อนี้
ปกติยะ ยะครูยะซาบ้านเฮาอันเพิ่นเสียน่ะก็สิไว้เป็นร้อยมื้อเนาะ
อืม
ซุมื้อนี้บ่อันบ่บ่
ก็อยู่ไทยน่ะคนธรรมดาเขาก็เอาไว้ว่าได้ไทยอะคันบ้านเราบ่ค่อยบ้านเราบ่ค่อยเอาศพไว้บ้านเรานี่แฮ่งฟ้าวเอาลงโลดแต่นี่เป็นยาถ่านซื่อๆมื้อแลงนะก็สิไปปลงศพยาถ่านพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเจสีมันก็สิได้พบพ้อกันแต่หมอลำหุ่นๆคือสิบ่ได้ยาวดอก
บ่ได้ แม่น มันยากหลายอย่างนะเว้ยมันช่วงนี้มันสิยากเด้พี่น้อง
ช่วงเวียกช่วงงาน
ลงไร่ลงนาแม่น
อืมก็สิบ่ค่อยได้พบพ้อกันบางคนก็ถามว่าคือบ่มาหากันผู้ใดก็ยากเวียกน้อยเนาะ
แม่นยาก
จักหน่อยแฮ่งดำนานี่แฮ่งยากและมีแต่พวกเฮ็ดเวียกมีพวกดำไร่ดำนา
แทบสิบ่มีเวลาจับโทรศัพท์
เออ แม่น
น้อยหลายคนทักมาก็โอ๊ยแชตมาก็คือบ่ตอบบ่หยังจักแม่นน่ะเลิศยิ่งย่องจ้องห้องว่าซิว่า
แม่น มันบ่มีเวลา
มันบ่แม่นเด้พี่น้องช่วงงานช่วงเวียกมันก็
เวียกตื่นมากะน้ำกะนาก็บ่ได้ล้างตื่นมากะ
แม่นความมื้อเช้าฉันก็จนว่าบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าพู้นแล่นไปปลูก
ลงนาโลด แม่น
ไปปลูกย่านไปปลูกอันว่านถิ่มอันไผเคยไผเคยไผเคยสา
บ่ได้พามึงอบในหมักแตงบ่เกิดบ่ยังบ่เคยพ้อ
อบนำ นะ
คืนเดียว
ก่อนมันสิออกงอกบาดไปเสียบลงในย้านมันหักย้านอันย้านอันกิ่งแก้อันรากแก้วมันน่ะนะย้านรากแก้วมันหักพี่น้อง
เออ หมักถั่วหมักแตงบ่แม่นแนวหว่านยากคือหมักพริกจึงสิได้อบหมักพริกน่ะอบ
ลองเฮ็ดเบิ่งนางว่า
อบก็บ่แม่นสิอบโดนปานนั้นหว่านข้าวเขายังบ่ได้อบโดนเขาอบคืนเดียวหนึ่งข้าวน่ะซ่าคืนหนึ่งแช่คืนหนึ่งอบคืนหนึ่งมันก็ออกนอกตอกแตกแล้วก็ไปหว่านอันนี้ว่าจนว่าหากยาว
สูตรอำรานะคะ
สูตรผีบ้าผีบอพี่น้องไปแล้วสมอง
ต้องดก สูตรพี่บ้าไปแล้วจ้ะไปเคยเฮ็ด
ใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนหลายปีพี่น้องเอ้ยสมองบ่อยู่แล้วมันสับสนกับชีวิตอยู่ ชีวิต
เอ้าหากมันก็ออกไปทั่วที่ทั่วแต่แล้วบัดที่นี่
หากบ่เป็นหยังเฮ้ยแต่หน่ออย่าหักคันหน่อหักมันบ่ได้ขึ้นใหม่ได้ข้าวโพดนะ
แม่นบ่
คันหน่อมันเบิดนะคือเบิดเลยได้ นี่เด้หน่อมันนี่นี่นี่หน่อมันนี่
บ่ เฮาอบนี่ก็สิได้รู้
นี่พี่น้องหน่อมัน หน่อมันแต่ว่า เมล็ดพันธุ์ที่เขาเอามาขายนะเขาเฮ็ดมาได้มาตรฐานอยู่แล้วปลูกออกสู่เม็ดเด้อเฮ้ย ของนางปลูกก็ออกสู่เม็ด
เนาะ เขาสิอบอิหยังแล้วเนาะ
แม่น บ่คือในข้าวโพดบ้านเฮาที่เฮาอันนี้ได้พี่น้องเบิ่ง
แม่น อันนั้นในใส่หาในก็บ่ออก
ไปแล้วสมอง สรุปแล้วมันสิอบมันสิหวานคือข้าวคือกล้าเบิดซุแนวแท้ใด ใครแต่ดินมันล่มก็สิปลูกได้อยู่ดอกดินล่มนิบลงพี่น้อง ที่จริงข้าวโพดมันออกง่ายปลูกคืนเดียวก็ออกแล้ว
ดินลม ฝนตกนี่มันออกง่ายอยู่ดอกเนาะ
อืม มันก็เป็นบ้าไปอบพี่น้องเอ้ยย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนหลายปีเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วสมองก็บ่ยัง
อ้ายอย่ามาย่ำนางหลาย ให้นางตายเองเถอะ
<laughs> พี่น้อง เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันดอนบ่มีคู่กัดก็เหงาหงอยพี่น้องเอ้ย ก็สิมาพ้อกันกันยามจังซี่แหละนางก็สิมาอยู่คืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บื้อก็สิเตยเมื่ออีกบ่
อืมมื้ออื่นก็คันไปเวียกไปปากซอกปากซองมาค่ำก็ย้านสิได้อยู่สองคืนอยู่
เนาะ มื้ออื่นจะสิได้ตื่นจักโมงสิไปจักโมง
แม่งมื้ออื่นสิไปปากซองพี่น้องเอ้ยสิไปเบิ่งโซลาร์เซลล์สิไปในเมืองเพราะว่าเอื้อย ไข่แก้ว
อืม
เพิ่นให้เงินมาซื้อโซลาร์เซลล์ไปไว้อยู่นาเพิ่นว่าให้เห็นลูกเห็นหลานบ่เห็นหุ่งใส่ใต้ไฟตะเกียงว่าบ้านนาน่ะไกลไฟฟ้านานางนะเพิ่นเลยฝากเงินมาให้ซื้อโซลาร์เซลล์ก็ขอบคุณหลายๆเอื้อยไข่แก้ว
มืดเนาะ ใส่โซลาร์เซลล์ สมัสดีแท้ ฉันก็ใส่ในหลังบ้านใส่โซลาร์เซลล์เหมือนกันฉันไปตากไว้เทิงอันสังกะสีพุ่นจ้ะ
จักแผงเฮ้ย
แผงเดียวใส่แค่ดอกไผ่ซื่อๆ
อ๋อ
พันกว่าบาท
บ่ นางก็สิเอาแบบใดนางสิไปเบิ่งก่อน
แบบมันมีหลายราคาแผ่นน้อยแผ่นใหญ่
มันแบบสำหรับเสียบพัดลมได้เสียบชาร์จแบตได้บ่เฮ้ยนางอยากได้แบบชาร์จแบตได้ในบ้านนางน่ะไกล
แบบแผ่นใหญ่มันก็ใส่ได้หลายอย่าง
อ๋อ พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายอยู่ให้อยู่นั้นอยู่เฮือนนางอมรากากีเฮือนนางก็ตอนนี้ก็กำลังร่ำรวยแล้วกำลังกลายเป็นสีทองแล้วเฮือนออกงอกพี่น้องเอ้ย
มีจ้ะมีอยู่ปากซองมี
มาเบิ่งมามื้อก่อนคือยังเป็นสีอันนี้อยู่บัดมื้อนี้คือเสาทองคำเลยฮึ คือมาร่ำมารวยแท้ปลูกเสาทองคำเลย
รวยแล้วก็รวยมากมีเสาทองคำ
เอ้ย มันหลดเสาทองคำเหลือก็เฮ่ออยู่อันเดียวอยู่เนาะเสาโซ ตัวคือบ่ไปทาเสาทองคำเฮือนในนำเสาเฮือนในแต่งเลย
บ่ท่านเฮ็ดหยังเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องบ้านคฤหาสน์อรุราบรากากีนางอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยรับสมัครผัวหนึ่งคนจ้ะผัวหนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่งหรือสามตำแหน่งพอว่า บ้านมีสามห้องนอนพอเสด็จสลอดเข้าห้องนั้นห้องนี้แต่วิภรกามันนอนน้ำดอกขยันตกใจ ตื่นมาสิว่าพีนอนข้างๆซะ ในสภาพหน้าตากับบ่แต่ง จักไผแหละเจ้าของก็บ่แต่งคือกันแหละว่าแต่หมู่
มันขี้ข้านเธอเอ้ยตื่นมาค่ำมาพี่น้อง
เฮ้ยนี่เป็ดล็อตใหม่หรือเป็ดอันเก่า
ปิดใหม่
มีจักโตแล้วซุมื้อนี้
เป็ดเก่านะมันใหญ่เติบแล้ว
นางอยากได้ตัวใหญ่แล้วคันได้มาเลี้ยงก็ได้
ได้จ้า เอาแม่ไปขาแล้วนะคะ
<laughs> สิมาขอเป็ดไปเลี้ยงแล้วพี่น้องวันนี้เลี้ยงใส่ในวันนี้ เอาจากสองคู่ บ่ซื้อนะจ้าขอเอาเลยจ้าเพื่อนสาวมีเป็ดหลาย
ว่าจะดูเลี่ยงเจ้าค่ะ
อืม ป้าป้าป้าไปปลูกข้าวโพดพี่น้องไปปลูกข้าวโพดกันเด้อพี่น้อง
ก็กำลังยังหลง
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าแล้วสิปลูกข้าวโพดซอยเพื่อนสาว
ทั้งกับคุกกับคัง ทั้งกำลังคุกคังกำลังชอดพี่น้องสวัสดีค่ะ
มึงเนี่ย <laughs> จ้าสวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์กดตามเพื่อนด้วยนะจ๊ะช่วยดันสนุนกันด้วย
จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
เพราะพวกนางก็จะอยู่ไม่ได้หลายปีดอกจ้ะค่ะไม่เกินร้อยปีดอก
<laughs> บ่เกินร้อยปีห้าสิบก็พอ
อืมอย่างมากก็สองพันปี
ว้าสิกลายเป็นสาวสองพันปีแล้วบ่ สบายดีพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า